สวัสดีครับ สงสัยจะมีด่านของทางหลวงของไอ้ขนส่งนะครับ ด่านของทางหลวงขนส่ง ด่านยังไง นี่ไหลทางนะครับ ดูป้ายหน่อยนะครับ ดูป้ายก่อน มีแค่หยุดตรวจกันนะครับ ด่านไม่รู้ว่าด่านอะไร มันใช่เป็นด่านของขนส่งครับ ขนส่ง ขนส่ง ผู้ใดหัวหน้าชุดครับ อันนี้เขาตรวจ
ไม่ได้ตัดไม่ได้ขนาด
อะไรครับผม
ได้เลย
ฮะ
ครับ ได้เลย
ไม่ได้ครับผมเราทำเพื่อบรรทุกไม่ได้หรอกบรรทุกได้แต่ในตัวรถนะครับ ยื่นออกมาไม่ได้ ต้องถ้าจะยื่นก็ต้องไปทำแบบใหม่เพื่อบรรทุกใหม่น้ำหนักใหม่เสียภาษีเพิ่มใหม่ มันเกี่ยวกับภาษีรถด้วยนะ
อ๋อไม่ครับ
Ring, ring, ring.
ใครหัวหน้าชุดครับ
ฮะ
ใครหัวหน้าชุดครับ
นะครับผม
ท่านนะครับ
อยู่ไสนี่ครับผม
ผมมันคนยโสครับ
อ๋อ
อันนี้ฮะเขาตรวจอย่างไรประเภทไหนนะครับ
ด่านขนส่งครับผม
ขนส่งเขาตรวจ
เกี่ยวกับพวกมาเสียภาษีรถครับผม
ภาษีรถ
ครับ
น้ำหนักน้ำหยังนี่เขาตรวจบ่
น้ำหนักถ้าบรรทุกหลายยังหลายกะได้คือกันครับผม
นี่กัน อันนี้ออกมานี่เป็นคำสั่งบ่ครับ
ครับผมเชิญท่านทำยังเชิญถามหัวหน้าชุดคนที่หมดเด้อ
แน่นอนนะ
ครับผม
ผมครับผม อันนี้จุดตรวจนะครับ PM 2.0 2.5 เอ๊ะผมถามนะครับ อัน
ก็นะครับน้ำไม่กินเนาะ
บ่เป็นหยังครับ ผมถามแน่อันป้ายเขาคือบ่มีแค่เซตคำนี้บ่ครับมีแค่ซื้อว่าจุดตรวจตัวนี้บ่ครับ
ป้ายยังเนาะครับผม
ป้ายบอกจุดบอกตรวจนะครับ
ป้ายจุดตรวจ
บ่มีซื้อผู้ ผมบ่มีซื้อผู้
ถามหัวหน้าชุดคนรถนะแต่ว่าก็เรื่องอะไรผมตอบก็ได้หรอกญาติตอบผิด
สิขาปรับ500มันได้ข้ามเลย แก้ไขเปลี่ยนแปลงปรับเข้า
ในกรณีขอถามนะครับขอถามในกรณีสี่เขาออกใบสั่งหรือว่าปรับเลยครับ
ปรับเลยก็ได้ใบสั่งถ้าเขาบ่มีเงินเราก็ออกไป
ก็แล้วแต่
ผมลองถาม ผมลองถามขนส่งนะว่าไอ้ใบลังบันไดข้างเนี่ยผมจะแจ้งเขาเล่มได้ไหม
ผมนี่แหละขนส่ง
ครับไอ้ ก็บอก ไม่ต้องเข้าเล่มก็ได้ไม่เป็นไร
มันไม่ได้ จะเอาไปสั่งแล้วจะเสีย
เท่าไหร่ครับ
500
ซื้อของ
เอาไปสั่งไปก่อนเนาะ
ตังค์ก็ซื้อของหมดเลย
ผิดอะไรครับเนี่ย
บันไดข้างครับ
บันไดข้างเนาะเขาไม่ใส่อยู่แล้วครับ
เอาไปสั่งเนาะ
โอ้ยผมอยู่ไกลครับ
เราจ่ายที่ไหนก็ได้
ไม่เขาไม่ยึดจ่ายที่ไหนก็ได้ทั่วประเทศ
จ่ายที่ไหนก็ได้ธนาคารก็ได้ กรุงไทยก็ได้ ตั้งโดนนะครับผู้นาครับ
ขออนุญาตนะครับพี่อันนี้จากหน่วยงานไหนครับ
โอ้ผมเป็นประชาชนครับผมก็เลยมาชมด่านครับชมด่านไม่ใช่ตีนะคือมาชมด่าน
ครับครับผมอยากรู้ อ๋อได้ครับ
แล้วก็อาจมาช่วยประชาสัมพันธ์ท่านก็ได้
ได้ครับ
อืม
ว่าเวลาประชาชนเขาไปเขามาอย่างเงี้ยก็
ได้ครับได้ครับ
ขอให้ทำถูกต้องตามกฎหมายก็พอแล้ว
ได้ครับได้ครับ ได้ครับ
อย่ามองเห็นประชาชนเป็นอย่างอื่นนะครับบางทีผมก็มาประชาสัมพันธ์ให้ได้
ครับ ได้ครับได้ครับ
นะครับเนาะ
ครับ
ท่านครับท่านตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับท่านครับ
ประมาณบ่าย 3ถึงบ่ายประมาณชั่วโมงนะ
อ๋ออันนี้เราได้ผู้กระทำผิดกี่คนครับกี่คนครับ
4 โมงครึ่ง ฮะ โอ้ตอนนี้ มัน เท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่
ครับ 10 คน
ประมาณ10 คนแล้ว
10 คนแล้วนะครับเนาะ มีกล่าวว่ากล่าวตักเตือนบ้างไหมครับท่านครับ
คือถ้าไม่ผิดก็ปล่อยไปเลย
อ๋อบางทีกรณี นิดๆหน่อยๆนี้เราเตือนไหม
ไม่เป็นไรท่านนี้หน่อย
ไม่เป็นไรเนาะเนาะครับเนาะ งั้นผมขอชมด่านท่านหน่อยนะครับ
ครับครับผมได้
ครับผมครับผม
ผมขอให้ได้ไหมผมตั้งเมียครับ
มันไม่ได้ถ้างั้นเอาไปสั่งไป
ไปสั่งก่อนก็ได้ครับ
มันเท่ากันหมดนะ
เราไม่พร้อมเอาใบสั่งก็ได้ เขาไม่ได้บังคับเรา
ครับผม
เราบังคับตัวเองนะเนี่ย
เอาไปสั่งเนาะ
เอาไม่เอาไปสั่งแล้วผมไปเสียที่ไหนก็ได้
ที่ไหนก็ได้เป็น
ได้ก็ได้ทั่ว
ก็ได้ครับ
ที่สถานที่เขา
ประเทศ
ขนส่งได้ทั่วประเทศครับ
กำหนดให้ เราดูที่หลังใบสั่งก็ได้
ที่รัก
ของพี่ดารานะพี่สวัสดีครับผม ของพี่ภาษีขาดปรับปรุงไหมครับหรือว่าจะเอาไปสอบ ปรับ500 บาท ครับผม ไปกันเลยก่อนเลยนะ ครับ ขี้เกียจมาเอาไกลไม่ได้มา
สะดวกใจที่ไหนก็ได้ครับ
คือใบขับขี่ก็ได้กลับคืน
ได้
เราไปจ่ายที่ไหนก็ได้
เราไม่ยึดใบขับขี่อยู่แล้ว
ใบขับขี่เขาไม่ยึดนะ
ครับ
กฎหมายเขาไม่ให้ยึดแล้ว มันนาแล้วออกเด้อ เอาออก
โอ้ขึ้นของเมื่อกี้ก็เหนื่อยแล้วร้อน ขึ้นต้นไม้ที่หนองขอน
ครับ
ครับ500 บาทนะครับ เรียบร้อยครับ ครับสวัสดีครับ
พะหน้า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  ผมขอเบิ้งใบนี้ ใบเสร็จนะ อ๋อ 500ยังขอหายังไง ไม่ชำระ
ไม่ต่อภาษี
ไม่ชำระภาษี
ไม่ชำระเสียภาษีประจำปี
อ๋อ 500อ๋อ อย่างคือเขาคือบัตรต่อเหรอครับ
ไม่ว่างไงผมทำงานอยู่ก็เลยไม่ได้ไป
เพราะว่า ครับผม วันนี้เขาไปต่อเด้อเหมือนเด้อ
ครับ
เขาเสียหลายเที่ยวมันก็เสียหลายเที่ยวที่ก็เสียหลายบาท เขาก็คุ้ม
ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ชมตรงนี้กัน ป้าย มีแค่คำว่าหยุดตรวจตรงที่เดียว ทางเข้าอุบลนะครับ มีแค่ป้ายหยุดตรวจของขนส่งครับขนส่งก็ ทำหน้าที่ สอบถามแล้ว นี่ครับ สองฝั่งครับมีสองฝั่ง มีทั้งหมดสองฝั่งนะครับนะ โอเคครับเดี๋ยวดูรถตู้ขนส่งให้ครับ ต่อภาษีไหม เดี๋ยวดูให้เนาะ โอเคครับเดี๋ยวผมดูให้ครับ ครับเดี๋ยวผมไปดูให้ครับ ถูกต้องนะครับท่านต่อภาษีเรียบร้อย ท่านต่อภาษีเรียบร้อยครับดูให้แล้วนะครับเนาะ อันนี้ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับตั้งขากล้องกัน จะชมด่านกันตรงนี้แหละ นะครับเนาะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ ตั้งกล้องแป๊บ อ๋อดูให้แล้วครับขนส่งครับรถขนส่งท่านผมดูให้แล้ว รถขนส่งผมดูให้แล้วนะครับ ภาษีต่อครบครับเต็ม รู้สึกว่าเจ้าหน้าที่ท่านจะเก็บเรียบร้อยเก็บด่านนะครับ รู้สึกว่าท่านจะเก็บแล้วนะครับ ผมก็คงจะต้องขอลากลับครับ ท่านครับ ผมชมด่านแล้ว ด่านใช้ได้ครับ ขอบคุณท่านมากครับ
ครับ
ผมก็ขอกลับนะครับนะ
ครับ
ครับผม ครับผม ขอบคุณครับที่ให้มาสัมภาษณ์แล้วก็มาสอบถามนะครับเนาะ
บ้านอยู่
ครับผม ผมอยู่ยโสครับ ครับผม ครับผม ผมกลับก่อนแล้วครับ ขอบคุณครับ ด่านก็เห็นตามนั้นแหละครับ ป้ายเขาก็มีแค่นั้นแหละครับ ของเจ้าหน้าที่เขานะครับนะ ไม่ได้บอกว่าป้ายขนส่งหรือป้ายทางหลวงหรือว่าป้ายด่านตรวจจุดตรวจจุดสกัดเขาก็ไม่ได้บอก เพราะผมดูแค่จุดตรวจเฉยๆครับ ท่านดูท่านชมแล้วท่านก็พิจารณาเอานะครับ ก็ขอให้คอมเมนต์อย่างสุภาพนะครับ เจ้าหน้าที่ท่านก็สุภาพ ไม่มีก้าวร้าว ไม่มีอะไร พูดอย่างเป็นมิตรนะครับนะ ท่านชมแล้วก็คอมเมนต์อย่างสุภาพนะครับนะ ผมก็คงต้องขอจบแต่เพียงแค่นี้เนาะ ภาพบรรยากาศของคนใช้รถใช้ถนนนะครับ ขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ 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 นะครับผม ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ